รู้แต่ว่าความฝันนั่นดิ
เออครับ
โอ้
ความฝันว่าหาบเขาไปสี
ยายฝันตอนไหนครับ
ฝันตอนขับงวด
โอ้ฝันตั้งแต่ต่องวดเลย
ตรงงวดที่พอเบื่อออกมันคำลงก็เลยฝัน
ครับ
ว่าหาบเขาไปสีเขาลงสี
อ๋อ
คุณยายหาบไปเองเลยบ่ค่ะ
ยาย
หาบไปเอง
โอ้
ไปสีเขาหาบไปชื่อด้วย
ครับ แล้วแล้วแล้วยายได้สีเข้าไหม
ในสีเขา
โอ
หาบเขาไปสีก็ว่าเขาสารไอ้มันเด็กมันนี้ก็เลยว่าอย่างนี้
้
ชาวหมูให้เขาสารนะ
อืม ครับ
ค่ะ
เลยยายก็ชอบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ สวัสดีคุณยายสายนะคะ
สวัสดีครับคุณยายสาย อันยายยายชอบไหมแบบนี้
ชอบ
อืม ชอบ
ชอบ
นุ่มไหมยาย
นุ่มดีอยู่
อืม
อืม ครับ
ค่ะ แอดมินนี่ได้เดินทางไปซื้อมาให้คุณยายแล้วนะคะ เอฟ ซี
ครับ เป็นโซฟาเนาะแล้วก็มีหมอนด้วย อันนี้ก็คุณยายสำหรับที่คุณยายนอนได้พอดีเลยเนาะ
นอนได้พอดีแล้วกว้างอยู่ดอก
อืม ครับ นุ่มนุ่มอยู่เนาะยายเนาะ
นุ่มดีอยู่
อืม
ขอบคุณไม่ตีหลายๆเด้อ ที่กรุณาสื่อให้
ครับ ยายอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยยาย
อวยพรให้ทุกทีขอให้ยิ่งรู้ยิ่งยิ่งไปเด้อให้รวยๆขอให้ถูกเรื่อยๆเด้อ
สาธุค่ะ
สาธุ
ขอให้ถูกรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้องวดนี้
ครับ โอ
ขอ้ให้แม็กซี่ถูกเถอะ
ขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่เนาะยายเนาะ
ขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่งเถอะ
สาธุค่ะ
คุณยายจะได้ดีใจละ
ครับ
ขอบคุณหลายๆที่แม็กซี่เขาสาซื้อให้
ครับ
ให้รวยๆโชคดีไปตลอดเด้อตลอดปีตลอดชาติไป
ครับ สาธุ
ค่ะ สาธุค่ะ
ขอให้โชคดีมีแรงไป
ไม่รู้ว่า เอฟ ซีได้ยิน
ขอให้รวยๆรวยๆไปข้างหน้าเรื่อยไป
ครับ ครับ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อยายดีใจละ
ครับ
ค่ะ
เขาตา
สาธุเนาะ
สาธุค่ะ
ดีใจเขาตาถูกใจแล้วซื้อให้นะ
ครับ
ไม่ว่าไอ้ดอกไม่ตีไม่รีไอ้ทุกอย่างดีทุกอย่าง
ครับ
ค่ะ
อ่า ขอให้มันทีรวยๆไป
อืม ครับ
ให้ถูกทุกที่ถูกงวดถูกงวดตลอดไป
ครับ ที่นี่ก็เหลือแว่นตาเนาะที่คุณยายยังไม่ได้
อ่าเว้ย
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวก็จะได้พาคุณยายเนี่ยไปตัดไปตัดตัดแว่นสายตาเนาะ นะครับ แล้วก็จะได้พา หลังจากที่ได้โซฟามาแล้ว ก็ต่อไปก็จะพาคุณยายนี่ไปตัดสายตาเนาะยายเนาะ
เออ
ยายอยากได้แว่นสายตาใช่ไหมครับ
อยากได้อยู่ก็มันตามืด
อืม ยายเป็นยังไงตามืดข้างเดียวเนี่ย
มันตามืดข้างหนึ่งข้างขวา
ครับ
ข้างซ้ายก็ยังพอเห็นอยู่ฟางๆ
อืม
หัวน่ะมันมืดไปได้ดูข้างเดียวนั่นแหละ
อ๋อ ข้างขวานี่ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
เห็นแต่ข้างซ้ายเนาะ
เห็นแต่ข้างซ้าย
อืม ครับ
เห็นมาหลายเดือนหลายวันแล้วตา
อืมยายก็อายุเยอะแล้วเนาะ
อายุก็มาก
อืมครับ
เก้าสิบ สี่ห้าเดือนแล้ว
ครับ ก็วันนี้ก็จะมาถามอันแนวทางยายนี่แหละครับสำหรับเลข เลขของคุณยายอันเลขของพระธุดงค์เนี่ยท่านให้มาหรือยังครับยาย
ยังท่านยังไม่เห็นบอกเลย
อ๋อท่านยังไม่บอกนี่ครับ
ท่านยังไม่มาท่านยังไม่เห็นบอก
ครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่รู้ดอกก็อยู่ไปอยู่หลายวันดอก
ครับ ครับ
ก็
อืม
รู้แต่ว่าความฝันนั่นเอง
เออครับ
ความฝันว่าหาบข้าวไปสี
ยายฝันตอนไหนครับ
ฝันตอนทำงวด
โอ้ฝันตั้งแต่ต่องวดเลย
ตอนงวดที่พอเบื่อออกมันคำลงก็เลยฝัน
ครับ
ว่าหาบข้าวไปสีแล้วลงสี
อ๋อ
คุณยายหาบไปเองเลยบ่ค่ะ
ยาย
หาบไปเอง
โอ้
ไปสีเขาหาบไปชื่อด้วย
ครับ แล้วแล้วแล้วยายได้สีเข้าไหม
ในสีเขา
โอ
หาบเขาไปสีก็ว่าข้าวสารไอ้มันเด่งมันนี้ก็เลยว่าอย่างนี้
้
ชาวหนูไอ้ข้าวสารน่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เลยยายก็ชอบก็ห้าสี่สี่
อ๋อยายชอบห้าสี่สี่
อ่าชอบห้าสี่สี่
ค่ะ
ครับ
ห้าสี่สี่ห้าไปแล้ว
อืม
เพราะว่าหาบก็เป็นห้าเนาะค่ะ
ครับ
อาหาบกับห้าก็ฝันสองงวดทำลงไปเลยนอนฝัน
ค่ะ
ฝันสันสันนี่แหละหาบเขาไปสีแค่นั้นแห้ละ
โอ ข้าวข้าวเป็นสีแดงใช่ไหมยาย
ข้าวสารมันเป็นสีแดง
ข้าวสารเป็นสีแดง
ไอ้เจ้าไม่เป็นอะไรข้าวสารทำไมมันแดงๆอย่างนี้ก็เลยนั่งซาวข้าวสารดูนี่
ครับ โอ้ข้าวสารเป็นสีแดง ข้าวสารเป็นสีแดงนี่จะเป็นยังไงยาย
ก็ถึงว่าเลยข้าวสารสีแดงมันก็จะออกรางวัลแล้วว่า
อ๋อมันจะมีเรื่องดีหรือเปล่ายาย
มันจะดีแล้วสีแดงน่ะ รางวัลที่หนึ่งเองเนาะสีแดง
อืม ครับ
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> ค่ะ
ยายยิ้มหัวเราะชอบใจ
ชอบใจ
<chuckles>
ฝันสันๆไม่ได้ฝันเลย
ครับ
ยาวอะไรดอกฝันหาบเข้าไปสีเนี่ย
ครับ
อืม
จะหาบไงรถเท่าไปนี่เลย
ค่ะ
อืม
เอฟ ซี ว่าข้าวเป็นเก้า
เออ
อืม
อืมข้าวเป็นเก้าแต่ว่าคุณยายเป็นยายชอบอะไรนะ
ค่ะ
ยายชอบห้าสี่สี่
ยายชอบห้าสี่สี่ เพราะว่ายายตีหาเป็นห้าเนาะ
หาเป็นห้าไปสีขาวก็เป็นสี
ค่ะ
อืมครับ
สีไปอย่างนั้น
อืมแต่ยายได้สีได้สีขาวด้วย
สีขาวเลยก็บอกว่าสารมันใหญ่แดงๆมันอย่างว่า
โอ้สีขาวกับสารแดงแป๊ดเลยนี่ยาย
เออ
โอ้
นี่แหละก็เลย
ครับ
จะกี่สียังไงแดงก็มีแต่สีรางวัลแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งก็ว่ามันแดงนะ
ครับเออแดง แดงก็ดีเนาะเนาะยายเนาะ
แดงมันก็ดีแล้วดี
อืมครับ
ก็ฝันสันๆทันนี้แล้ว
อืม
จะหาไปยังไงโดดเท้าที่ไปนี่
ครับ
เออ
อืม ส่วนอันเลขของพระธุดงค์นี่อีกจัก สองสาม วันเนาะยายเนาะ
คอยดูอีกจักสองสามวันอีกสี่วันไประหว่างฉันยังไม่เห็นมานะ
ครับปกติแกจะบอกหลังจากเลขออกประมาณ สี่ วันเนาะยายเนาะ
เออยังยังไม่เห็นฉันยังไม่เห็นบอก
อืม ครับ
คอยดูอีกดู
ครับ
มันจะตรงกันก้านี่ไหม
ครับ ไม่แน่เลขอาจจะตรงกันกับของยายก็ได้เนาะ
เออแต่บางทีมันตรงกันมันก็ดีแล้ว
ครับ
มันจะยังไงคอยดูท่านจะว่ายังไงดูอีกจักวันสองวัน
ครับ ครับ จะยังไงก็ได้อยู่แล้วเนาะยายเนาะ
เออคงจะได้แล้วว่าแกจะคงมาเลย
ครับ ครับ เพราะแกก็บอกตลอดเนาะยายเนาะ
แกบอกตลอดมาหลายงวดเลย
ครับ อืม ที่นี่เมื่อเช้านี้เห็นยายเล่าให้ฟังว่า มีงูนี่เข้าบ้านด้วยใช่ไหมยาย
งูเข้าบ้านตัวหนึ่งเช้านี่
เออ ยาย ยายว่าไงครับ
ยายงูยายก็ตีเป็ดเอง
อืม ยายว่ามันจะมีโชคนี่รึไง
คงจะมีลาภมีโชคแล้ว
ค่ะ
อืม
งูเข้าบ้าน
งูเข้ามาหายาย
งูเข้ามา
ครับ
เลขบ้านตรงเลขที่บ้านเป็นเจ็ดหมู่เจ็ด
อืม ครับ แต่ว่างูน่ะอาจจะคำ มาให้โชคยายก็ได้เนาะ อาจจะไม่ได้มาบอกเลขก็ได้
เอออาจจะไม่บอกเลขก็ได้จะมาให้โชคได้ที่ฝันนี่ก็ได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ อืม
ที่ฝันน่ะหาบข่าวไปสีน่ะ
หาบข้าว คาบข้าวยา หลายไหมยาย
หาบไปเชิญเลย
โอ้
ค่ะ
ยายแข็งแรงแท้
เออแข็งแรงอย่างว่าเชื่อใหญ่เนี่ยหาบ
อืม ค่ะ
ครับ
ข่าวไปสีจักลงสีไหนน่ะน่ะเลยลูกไม่รู้เรื่องไอ้ลงสีน่ะ
อืม ครับ
รู้แต่ว่าหาบข่าวไปสี
ครับ
สีข้าวสารทำไมมันแดงก็นั่งบุญ
ค่ะ
ครับ
ท่านี่ฝันสันๆนี่นะ
ครับ
เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าก้าวข้าวเป็นสีแดงจะได้เงินจากเสี่ยงโชคค่ะเพิ่นว่า
โอ
โอ
้
แต่ว่าเพิ่นมั้กเก้าห้าสี่
ข้าวเป็น ครับ
เพราะว่าคุณยายเป็นเก้าเพิ่นว่า
ครับ
โอ
ข้าวเป็นสีแดงเนาะ
้เขาสีแดง
ค่ะ
เออ ข้าวสีแดงเต็มเลยนะยาย
เขาที่ข้าวสารสีแดงนั่นว่าทำไมเขาทำไมมันเป็นสีแดงก็
อืม
ค่ะ
นั่งเจ้าข้าวสารหลักบุญแค่นี้
ครับ อืม
เออฝันสับงวด
ครับ ฝันตั้งแต่วันเลขออกเลยนี่ยาย
วันเลขออกพอเลขออกเนี่ยตอนบ่ายก็ค่ำก็นอนก็เลยฝัน
อ๋อครับ
ฝันว่าหาบเขาไปสี
อืม ครับ
หาบก็ไปเชื่อ
ครับ เลขหาม เอฟ ซี ว่าเลขหาม
โอ้ย
อืมค่ะ
ยายชอบอะไร
ถาม
ยายชอบ
ยายชอบห้าสี่ห้าเอ๊ะ
ห้าสี่ห้า เนาะ
เออ
หรือไม่ก็ ห้าสี่สี่ อย่างงี้เนาะยายเนาะ
เออห้าสี่สี่ห้าสี่ห้าก็ชอบนี่แหละประสานสีแดงก็ท่านที่ให้โชคแล้วว่า
อืม ครับ
มันก็เป็นรางวัลแล้วว่าสีแดงน่ะ
อืม ห้าสี่สี่ เนาะยายเนาะ
เออห้าสี่สี่
อืม ครับ
ห้าสี่ห้า
ครับ
อืม
ยายเคยฝันอย่างงี้สักทีไหม?
ไม่เคยฝันเพิ่งมาฝันนี่แหละจักหาบข่าวไปยังไงรอดเนี่ยว่ะ
อืม
หาบข่าวไปสี
ครับ
ลงสีไหนก็ไม่รู้ไอ้ลงสีอีก
ครับ อืม
จากลงสีกันไหนบ้านใครก็ไม่รู้อันนี้
ครับ
ว่าจะรู้แต่ว่าหาบเขาไปสี
ครับ
หาบไปชื่อด้วยสีแล้วก็นั่งเจ้าข้าวสารสารเปียมสีแดงอย่างนี้นั่งบุญ
ครับ ครับ อืม
เลยว่าอย่างนี้ก็ฝันตอนนี้เลย
อืม F เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ก็ เอ๊ย เอฟ ซี ก็ชอบเลขเหมือนยายเลย
ค่ะ
เออ
ครับ ชอบเหมือนกัน ตีเหมือนกันเลย
เออ
ครับ
เอฟ ซีว่าห้าสี่ห้าคือกันเนาะค่ะ
โอ้ เออเพราะว่ายายสายนี่ก็ฝันแม่นเดะ
ค่ะ
เออ
มาใหม่ ๆ นี่ยายบอกเข้าตั้ง สี่ งวดซ้อน
ค่ะ แต่ว่าคนดูน้อยเนาะช่วงนั้น
อืมแต่ว่าคนดูน้อยนะครับ
อ่า
อืม ทีนี้ยายก็พอใจแล้วแหละเนาะ อันโซฟานี่
พอใจแล้วดีใจแล้วที่ที่สื่อหายนั่นน่ะ
ครับ ครับ เลขอัน เลข เลขพระยังไม่มาเนาะ มีแต่เลขของคุณยายนะครับ
เด็กพระยังไม่มาหรอก
ครับแต่ว่าของแกจะมาหลังจากเลขออกประมาณ สี่ วันใช่ไหมยาย?
ก็เคยอย่างนั้นแหละนี่ยังไม่ถึงสี่วันเลยหรอกว่านี่ยังหรอก
ครับ
ไปดูดู
ค่ะ
อืม แต่ว่ายายก็ว่าได้แน่นอนแหละเนาะ
ไปดูอีกวันสองวันดู
ครับ
อันที่บอกไหม
ครับ แต่ว่างวดนี้ อัน รอบนี้ก็เอาความฝันคุณยายไปเสี่ยงก่อนก็ได้เนาะ
เออเอาไปเสี่ยงดูไป
ครับ
อ่าเจ้าทิมจะออก
ครับ
มันต้องออกแหละ
ครับ
ฝันดีอย่างนี้แล้ว
ค่ะ
ครับ
เออ
ข้าวแดงนะเนาะยายเนาะ
ข้าวมันแดงนะแล้วก็หาบข้าวไปสีไม่เคยหาบโรดทำไมหาบไปยังไงโรด
อืมหาบข้าวเนาะ
ค่ะ
ข้าวด้วยนะ
หาบข้าว
อืม
แล้วก็แดงก็ดีด้วยเนาะ
ค่ะ
เออ
อืม
เหมือนฝันว่าลากอวนเนาะ คือคุณยายนี่ลากบ่ได้ดอกแต่ว่า
เออหลักเออคือก็
อืม
ค่ะ
ฝันถึงนั่นว่าหลักหวนนี่เอง
แล้วก็เลขแกเข้าด้วยความฝันเนาะ
ครับ อืม ใช่
เดี๋ยวก็ไปลากไงโรดบุกป่าบุกโคลนยังไงโรด
ค่ะ <chuckles>
ครับ สี่ นะครับ
ค่ะ
คุณยายสายชอบ ห้าสี่สี่ นะครับผม
เราเว้นที่ไว้ ถ้าเลขปู่นะคะ
อันนี้ เว้นไว้ของปู่นะครับผมเนาะ
<chuckles>
เดี๋ยวจะไว้ใส่ของปู่นะครับ
อันนี้
อันนี้ของคุณยายนะครับผม ก็เหตุผลที่มาเพราะว่าเอาโซฟามาให้คุณยายด้วยเนาะนะครับ ก็เลยมาไลฟ์สดมาถามแนวทางคุณยายด้วยว่าคุณยายนี้ได้มาหรือยังนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวสิมาตามให้อีกนะคะสำหรับเลขปู่นะคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวแอดมิน
น่าจะบ่เกิน สองสาม มื้อเนาะค่ะ
ครับ แอดมินก็จะตามให้เรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
นะครับ